เปิดประเด็นข่าวค่ะ สหรัฐดิ้นพล่าน บริษัทจีนขายหมวกนิรภัยให้รัสเซีย หันยั่วยุเอเชียตะวันออก ลอยแพยุโรป จากกรณีเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกหก มีรายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสองชาติมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐพบกันในสถานที่ที่ไม่มีการเปิดเผยระหว่างการหารือนอกรอบในงานประชุมความมั่นคงที่มิวนิกเยอรมนี ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตกต่ำกว่าเดิมนับจากอเมริกากล่าวหาว่าจีนส่งบอลลูนสอดแนม สอดส่องทั่วทวีปอเมริกา ก่อนที่เพนตากอนจะส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นไปยิงร่วงตามคำสั่งของประธานาธิบดีโจไบเดน นอกจากนั้นความขัดแย้งนี้ยังมีขึ้นขณะที่ตะวันตกจับตาแนวทางของปักกิ่งต่อสงครามยูเครนอย่างใกล้ชิดล่าสุดทาง Blockdit World Update ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่บริษัทจีนขายหมวกนิรภัยให้รัสเซีย โดยบอกว่าสื่อ Politico รายงานว่าฝ่ายบริหารทำเนียบขาวของประธานาธิบดีสหรัฐเร่งรัดด่วนให้ทีมกองกำลังผสมในยูเครน ทุ่มสละชีพกำลังพลที่มียกระดับการทำสงคราม บุกรุกดินแดนรัสเซียในทันทีก่อนการเยือนยูเครนและโปแลนด์ของประธานาธิบดีสหรัฐ เนื่องจากคลังอาวุธจากชาตินาโตในยุโรปใกล้จะหมดในระยะไม่นานจากนี้ อีกทั้งกองทัพรัสเซียแข็งแกร่งมากขึ้น กำลังพลและอาวุธเพิ่มจำนวนขึ้น และจะเอาชนะทหารกองกำลังผสมทางตอนใต้และตะวันออกได้ในอนาคตอันใกล้นี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกหก นี้ กองกำลังผสมจะมีการประชุมร่วมกันคือ นาโต อี ยู และยูเครนที่กรุงบรัสเซลส์เบลเยียม เพื่อรวมเงินการหาทางซื้อลูกปืนใหญ่จากชาตินอกนาโต และถัดไปก็คือวันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคม หกหก เพื่อระดมอาวุธดั้มหมดสต็อกพร้อมกำลังพลรุมสงครามใหญ่กับรัสเซีย สื่อ ซี เอ็น เอ็น รายงานว่านายแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐโวยวายฟาดงวงฟาดงาว่าทำเนียบขาวมีหลักฐานว่าจีนจะให้ความช่วยเหลือทางทหารลับๆแก่รัสเซีย แต่สหรัฐมีสิทธิเสรีภาพขายอาวุธเปิดเผยให้กับไต้หวันได้เสมอ ข่าวกรองสหรัฐเริ่มสังเกตเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของจีน มีแนวโน้มที่น่าตกใจ ซึ่งบ่งชี้หลักฐานว่าบริษัทเอกชนจีนกำลังขายสินค้าทางทหารที่ร้ายแรงมากให้แก่รัสเซีย เช่น หมวกนิรภัยและเสื้อเกราะกันกระสุน วิเคราะห์ว่าสหรัฐดันหลังบริวารทำสงครามรุมรัสเซียมาหนึ่งปี ให้กู้จนชาติยุโรปในนาโตอาวุธหมดโกดัง เศรษฐกิจพังทั้งแต่ส่วนสหรัฐต้องการสงวนอาวุธตนไว้ไปขายให้ไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลี ที่การเงินยังสดใสกว่ายูเครน และประเด็นวางระเบิดท่อก๊าซนอร์ดสตรีมที่สหภาพยุโรปมีหุ้น สี่สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ สหรัฐกำลังรุมเร้าฉาวโฉ่และสร้างรอยร้าวปริแตกจนพลเมืองในสหรัฐเยอรมนีฝรั่งเศสก่อวอต่อต้านรัฐบาลและต่อต้านสงครามยูเครนรุนแรงหนักขึ้นเรื่อยๆแรงสนับสนุนลดฮวบลงมากสหรัฐจึงเริ่มอยากจะโยนกลองเผือกร้อนภาระหนักอึ้งสงครามยูเครนให้ยุโรปติดลมลึกสงครามยูเครนแล้วสหรัฐก็เฟดตัวออกไปป่วนจีนแทนหลักฐานคือช่วงหลังมาสหรัฐใช้เวลาวุ่นวายกับจีนมากเป็นพิเศษสัดส่วนที่สหรัฐทุ่มเวลายั่วยุจีนเกาหลีเหนือเช่นประโคมข่าวยิงลูกโป่งบอลลูนซ้อมรบรัวๆกับเกาหลีใต้ญี่ปุ่นถี่มากขึ้นให้น้ำหนักกับยูเครนลดลงต่างจากปีที่แล้วมากเหล่านี้ก็คือสัญญาณลอยแพลูกน้องยุโรปให้แห้งเหี่ยวตามลำพังแล้วลูกพี่หันไปยั่วยุจีนปั่นสถานการณ์เอเชียตะวันออกแทนที่สำคัญสหรัฐอาจจะหลอนประเมินว่าหมวกนิรภัยจีนอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมสงครามยูเครนได้มากกว่าอาวุธมหาเทพของตนแน่นอน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม